เดี๋ยวเราย้ายฝั่งกันบ้าง
ย้ายฝั่ง ฝั่งนี้
ลูก เฮ้ยนามิฝั่งนู้นมี
ต่อมาซ้ายมือของเราค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า American Bison ไบซันเป็นควายป่าขนยาวค่ะมาจากทวีปอเมริกา ตัวนี้ตามธรรมชาติแล้วขนเขาจะหนากว่านี้เพราะเขาเป็นสัตว์เมืองหนาว แต่พอย้ายมาอยู่ประเทศไทยค่ะอากาศร้อนค่ะผลัดขนทิ้งไปเป็นการปรับสภาพของเขานั่นเองโชว์ด้วยนะคะในประเทศไทยก็มีที่นี่ที่เดียวด้วยนะคะ เจ้าควายไบซัน ปัจจุบันเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประจำชาติอีกหนึ่งตัวด้วยค่ะของประเทศอเมริกานะคะ
เออเอามั่งเอามั่งเหรอเออมั่งเหรอ ควายนั่งอยู่ ควายนั่งขี้ ควายนั่งขี้ขำเลยนะ
โซนนี้เป็นโซนอิสระโซนแรกค่ะของโซนซาวันนาซาฟารีซ้ายมือค่ะตัวเล็กๆค่ะสายพันธุ์ที่เราเห็น
นี่นี่นี่
ที่เราเห็นนี่คือ เนื้อทรายหรือว่ากวางหมู คนไทยจะเรียกว่ากวางหมูเพราะว่าเขาเป็นพฤติกรรมเหมือนหมูค่ะ เวลาเจอสิ่งกีดขวางเขาจะใช้วิธีการมุดลอดไปกระโดดข้ามเหมือนกวางชนิดอื่น ส่วนด้านหน้าซ้ายมือใกล้ๆเลยค่ะ ประชากรส่วนใหญ่ในโซนนี้ค่ะ กวางที่มีจุกข้างๆลำตัวเขาชื่อว่ากวางชิกะนี่มีตัวเล็กอยู่ด้วย
นี่นี่ใกล้ๆ
กวางชิกะมาจากประเทศญี่ปุ่นจริงๆคำว่าชิกะในภาษาญี่ปุ่นก็แปลว่ากวางนั่นเองส่วนกวางสีเข้มๆ
เห็นไหมกล้าเห็นไหมลูกนี่นี่นี่กล้าเห็นไหมกล้าเห็นไหม กล้าเห็นไหมกล้าเห็นนะน่ะกล้าเห็นนะเนี่ย
ขนไม่สวยเท่าไหร่นี่ไม่ค่อยชอบดื่มน้ำค่ะมาจากเกาะชวาบาหลีประเทศอินโดนีเซียนั่นเองแถมนั้นหาน้ำจืดดื่มได้ยากจะอาศัยความชุ่มชื้นจากใบไม้ใบหญ้าที่เขากินนั่นเองค่ะ
เยอะเลย
กวางนี่ก็แยกเพศง่ายๆนะคะ ตัวผู้มีเขานะคะตัวเมียไม่มีเขา ผลัดเขาหรือว่าเปลี่ยนเขาทุกปีปีละหนึ่งครั้ง เขาของกวางก็จะมีสารจำพวกแคลเซียมอยู่เยอะเวลาเขาผลัดเขาเสร็จแล้วก็จะเป็นอาหารพวกสัตว์ฟันแทะค่ะพวกหนูพวกกระต่ายจะมาแทะเล็มกินเขาของเขานั่นเอง อ่ะเดี๋ยวออกจากโซนกวางกันค่ะ
มีไปดูอะไรลูก
สะพานนี่ก็เป็นสะพานป้องกันสัตว์
มีไปเที่ยวไหนคะ
เขาเหยียบโดนอะไรแข็งๆเขาจะกลัวค่ะไม่กล้าข้ามมา เราจะเจอสะพานนี้ตลอดทั้งสองโซนเลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าวอุ้ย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 
ตื่นแล้ว อันนี้เป็นไฮยีน่าลายแถบค่ะ ไฮยีน่าลายแถบเป็นสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดในบรรดาไฮยีน่าทั้งสามสายพันธุ์ฉายาของตัวนี้ก็คือ crying hyena นะคะเพราะเสียงร้องของเขาค่ะเสียงเหมือนเด็กเหมือนผู้หญิงร้องไห้เลยค่ะ ตัวนี้ก็เจอได้แถบทวีปเอเชียบ้านเรานั่นเองแถบอินเดียนะคะเจอได้
ต้องดูหนังไลออนคิงอะแต่
ต่อมาซ้ายมือของเราค่ะ
นู่นนู่นนู่น
ดำๆใหญ่ๆนี่คือกระทิง
กระทิงกระทิงกระทิง
กระทิงเป็นวัวป่าขนาดใหญ่ค่ะลักษณะพิเศษคือขาของเขาค่ะ จะมีขนสีขาวมาสวมถุงเท้าทั้งสี่ข้างนะคะคราบสีขาวก็เกิดจากคราบเหงื่อคราบไคลของเขานั่นเองกระทิงมีผมหน้าม้าด้วยเราเรียกว่าหน้าโพตัวเมียที่สูงเกือบ 2 เมตรหนักได้เกือบ 1,000 กิโลกรัมแต่ละวันกินเยอะมากๆประมาณ 50-60 กิโลกรัมดื่มน้ำวันละ 3 ลิตรค่ะ
วัวขี้ วัวขี้
สองตัวนี้มีชื่อด้วยนะ ด้านในคือพี่เจอหลาดค่ะ ตัวด้านนอกนี่ชื่อน้องจูน
ผู้หญิงกับผู้ชาย
หลายคนเข้าใจว่ากระทิงไม่ชอบสีแดง แต่จริงๆแล้วกระทิงเป็นสัตว์ตาบอดสีนะคะ เห็นได้เฉพาะสีดำแล้วก็สีขาวเท่านั้น เวลาโมโหใส่สีอะไรเข้าไปใกล้ๆเขาก็ขวิดลงไปแล้ว
อ้าวเนี่ยอ้าวคนนี้มากินนมยังไงฮะ
ง่วงแล้ว เดี๋ยวง่วงมากๆเลย
อะไรเหรอเพิ่งตื่นมาไม่ใช่เหรอ
ต่อมาซ้ายมือของเราตัวนี้ชื่อแปลกนิดนึงเขาชื่อว่านินละกาย นินละกายนะคะสังเกตดีๆหน้าตาเหมือนกวางแผงคอยาวเหมือนม้าลำตัวใหญ่เหมือนวัวค่ะ ตัวนี้มาจากอินเดียค่ะ อยู่ในอินเดียตัวนี้ไม่โดนล่าโดนฆ่าเพราะชาวอินเดียเชื่อว่าเขาเป็นวัวชนิดหนึ่งนั่นเองชาวฮินดูเขาเชื่อว่าวัวเป็นพาหนะของพระศิวะค่ะเขาจึงไม่ล่าไม่ฆ่าสัตว์พวกนี้นั่นเองค่ะ
ร่างกายก็แปลว่าร่างกายสีดำ
ประตูเปิดแล้วนะคะเราเดินทางเข้าสู่โซนออสเตรเลียกันค่ะ
มาแล้วไปออสเตรเลียแล้วลูก
โซนนี้เราก็จะมีนกอีมูกับจิงโจ้แดงนะคะ
ที่มีลูก มีกระเป๋า
มีกระเป๋าด้วย โจ้มีกระเป๋านะ
เดี๋ยวขวามือเดี๋ยวเริ่มเห็นจิงโจ้แล้ว มีตัวเล็กอยู่ด้วย อู้ตัวด้านในนี่นอนเป็นในแบบเลยนะหล่อมาก
กลัวไหม
จิงโจ้แดงค่ะ สัตว์ตระกูลมาซูเพียลที่มีขนาดใหญ่ที่สุด สัตว์ตระกูลมาซูเพียลคือสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องค่ะ ตัวผู้จะขนสีน้ำตาลแดงแล้วเหมือนมีกล้ามนะคะตัวใหญ่ๆส่วนตัวเมียขนสีเทาๆมีกระเป๋าหน้าท้อง มีกระเป๋าหน้าท้องเฉพาะตัวเมียนะคะตัวผู้ไม่มี เห็นไหม ขวามือค่ะใกล้ๆรถของเราค่ะมีโจอี้โผล่หัวออกมาด้วย ฝรั่งจะเรียกลูกจิงโจ้ที่อยู่ในกระเป๋าหน้าท้องว่าเจ้าโจอี้นั่นเอง จิงโจ้เห็นตัวใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ เมื่อแรกเกิดมีขนาดเพียงแค่ 2.5 เซนติเมตรเท่านั้นได้กับนิ้วก้อยนั่นเองเมื่อแม่จิงโจ้ใช้เวลาตั้งครรภ์เพียงแค่ 33 วันค่ะ หลังจากนั้นก็จะคลานกลับเข้าสู่กระเป๋าหน้าท้องใช้เวลาอยู่ในนั้นประมาณ 7-8 เดือน แม่จิงโจ้จะยอมให้ลูกจิงโจ้อยู่ในกระเป๋าหน้าท้องจนกว่าจะรับน้ำหนักไม่ไหวนั่นเอง
อีมู
ส่วนนกตัวใหญ่ๆในโซนนี้เขาชื่อว่านกอีมูค่ะ นกอีมูเป็นนกที่สายพันธุ์ใหญ่ที่สุดในทวีปออสเตร